เฮ้ย เข้ามาดูนี่กดติดตามมั้งเนี่ย ไปกดติดตามไป ไปแล้ววันนี้ผมมาเล่นแบบ อย่างว่าไม่รู้ โอเค แบบผีชื่อว่า peta peta อะไรไม่รู้ โอเควันนี้ผมเข้ามากับไอเบคอนนะ ไม่รู้มันชื่ออะไร ค้นหากล่อง โอ้ ฉันอยู่มาที่ไหนนะ โอ้สวัสดีเบคอน ฉันต้องไปหาอะไรเอ่ย อ๋อวิ่งเร็วไงต้องกดค้าง ค้นหากล่อง อันนี้ซ่อนได้ โอ้ ไม่มี ค้นหา โอ้สงสัยเบคอนหาย อยู่ไหนวะเนี่ย เออเจอเหรียญ ตราลาเลโลตราลาลา โปโกดิโลโปโกลา มันก็มาซ่อนทำไมวะ มายัง เจอกุญแจแล้วเหรอ โอ้โห ผมมีตัวแบกว่ะ ดูใต้หมอนไม่เจออะไรเลย เอออยู่หน้าเหรอ เปิดกล่อง เอาเจอกล่องแล้ว ซ่อนในตู้เสื้อผ้า อยู่ไกลเกิน ผีหายไป แล้วเหรอ ไปยังวะ ยังเหมือนสิงโตเลย น่าจะไปแล้ว โอ้โหตกใจหมดเลย ไปไหนวะ โอ้โหผีอยู่ใกล้มาก ผีอยู่ใกล้มาก โอ้โหได้เหรียญตาอะไรวะเนี่ย ค้นหากล่องค้นหาตู้เซฟ หาตู้เซฟ หา ตู้เซฟ ที่อยู่หลังนี้โอ้ย ซอยอย่างไม่ได้เลย นี่ไงเจอแล้ว ในตู้เซฟแล้วหากระดาษที่มีรหัส โอเคในที่สุดก็ช่วยได้ละ น่าจะอยู่ใต้หมอนนะ ว้ายไม่เจอเลยวะ เฮ้ยเอาอะไรวะ เราเปิดไฟห้องนี้ไปเรียบร้อย โอ้ย ต้องการกุญแจ ต้องหากุญแจ ค้นหากระดาษที่มีรหัสแสดงว่ากุญแจก็อยู่ในตู้เซฟนี้ เฮ้ยอะไรวะ โอ้ ไหนวะ อยู่ไหนวะ หายไปไหนไม่รู้ เฮ้ย ผีมา โห เกือบตาย ผีไปยังวะ น่าจะไปแล้ว อุ๊ย โอ้ ผีมา ผีมา ผีหายไปไหนวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เสียงแมว วิ่ง วิ่ง วิ่งไปซ่อน ตาย อะไรวะ Robux เหลือ 10 อี โอเค มีแค่นี้แหละ โอ้ย